เฮ้ย โคตรชิ่ง ชิ่งโคตรสวยอะ เอ้า แมตช์แรกโคตรเหนื่อยเลย หัวใจจะวาย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ล็อกหนึ่งที เรียบร้อย
ยิงออกคู่นะ
ขาวนำ ขาวสองแมตช์แล้ว
ไม่แล้วเหรอ
ขาวชนะอันนี้ จะให้น้ำเงินยิงอย่างเดียว
เฮ้ย เรียบร้อย
ไอ้ปิงไว้ใจได้
เกมไว บวมแน่ โดนจนบวมอะ เนี่ยตัวหนักทั้งนั้นเลย
<laughs> นี่ ส่งให้ใครอ่ะ เร็ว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  ลุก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  ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ลุกขึ้นมาช่วยหน่อย
เอ้า
<laughs> หลอกสวย หลอกสวย เหงื่อแห้งแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ม อุ้ม โห น่าใส่ โอ้โห
ตังมันได้แค่นั้นอะ ตังอะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกล้าเล่น มันโดนสอยบ่อย นี่ไงพี่บิ๊กเนี่ย พี่บิ๊กเนี่ย พี่บิ๊กเนี่ย เอ้า
พี่เรียกจนเขาไม่ให้
โอ้ย
พี่เรียกจนเขาไม่ให้อ่ะ
โอ้ย เนี่ยพี่บิ๊กเนี่ย เปิดมาดิ พี่บิ๊กเนี่ย พี่บิ๊กเนี่ยได้เอ๋ เต็มตีนแล้วเนี่ย โอ้ย
นี่ซ้าย ไม่ใช่ซ้าย นี่เข้าซ้าย
<laughs> มารอตั้งแต่ 2 ชั่วโมงที่แล้วอะ ไม่เคยเห็น ชะมดว่าง ชะมดว่าง เฮ้ย ฮะ ทำไมอะ อะไร ทำไม ไม่ใช่ ไม่ใช่
เปลี่ยนปุ่มไหม มันจะได้มาเปลี่ยนปุ่ม ปุ่มกระเทียมมันเนี่ยมันนิ่ม ถ้าปุ่มแข็งอะผมชอบล้ม ชอบแบบชอบพลิกอะ ขามันพลิก
โอ้ย จูเนียร์ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห เทคนิคขั้นเทพอ่ะ อันนี้ตั้งใจยิงหรือแป๊กครับ <laughs> แป๊ก
เข้ามุมพอดีเลย ช่องว่างมีแค่นั้น
One, two, three, four, five. One, two, one, two, two ออก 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 ดูถูกน้าสอ เดี๋ยวน้าสอสอยหน้าแม่งเลย
ดูถูกเหี้ย เฮ้ย เอาดิ
ซอยกูแน่ หมู่กูอยู่ไส ซอยแน่ หมู่กูอยู่ไส ซอยแน่ หมู่กูอยู่ไส
เฮ้ย หัวใครเกมบอก เด้งตีนอยู่
โอ้ย เฮ้ย สุดยอดอะ ยิงดิเว้ย โอ้โห น้าเอ๋ มันเข้าอยู่แล้ว มันเข้าอยู่แล้วน้าเอ๋ สุดยอดอะ กองหลังตัวสุดท้ายอะ น้าเอ๋อยากใส่สกอร์อะ เสียตังค์เสีย เอาตังค์เสีย น้าเอ๋เฮ็ดจังได๋ นี่ไง มาพี่บิ๊กเนี่ย เปิดมาพี่บิ๊กเนี่ย พี่บิ๊กเนี่ย ยัง เล่นไป เล่นไป อีก 3 นาที ยัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ หยอก อีก 10 วินาที อีก 5 วิ ว้า